สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ คุณครูสุรัชญา ผึ้งทันนะคะ ก็จะมาให้ความรู้นะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพูดในหัวข้อของงานเกษตรนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ เดี๋ยวเราเป็นเนื้อหาอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในเนื้อหาได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้คุณครูสุรัชญา ผึ้งทันนะคะ ก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการปลูกผักในแปลงนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมายกตัวอย่างนะคะ การปลูกต้นหอมนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วการปลูกผักในแปลงอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวนะคะสำหรับเราที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ เพราะว่าเราอาจจะไม่มีพื้นที่นะคะ แต่ก็ยังสามารถเอานะคะ ความรู้ต่างๆนะคะ ที่คุณครูพูดเนี่ยเอาไปปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับใช้ให้เหมาะกับเรา อาจจะเปลี่ยนจากการปลูกในแปลงเป็นปลูกในภาชนะอื่นนะคะ เช่นกระบะนะคะ ในขวดนะคะ ใน ขวดน้ำพลาสติก หั่นมานะคะ เอาส่วนที่เป็นก้นนะคะ มาปลูกก็ได้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยนำความรู้นะคะ ไปปรับเปลี่ยนนะคะ ให้เข้ากับสถานที่ที่เราอยู่ได้นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพูดถึงเรื่องของการปลูกต้นหอมนะคะ ก่อนจะเรียนรู้นะคะ เช่นเดิมค่ะ เราก็จะมาดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยนะคะ หนึ่ง อธิบายขั้นตอนการปลูกผักในแปลงนะคะ ได้นะคะ สอง ลงมือปฏิบัติปลูก ปลูกผักในแปลงนะคะ สาม เห็นความสำคัญของการปลูกผักในในแปลงนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ ยกตัวอย่างเป็นต้นหอมที่ครูเกริ่นไปแล้วนะคะ มาดูกันว่าการปลูกผักในแปลงนะคะ มีขั้นตอนอย่างไรนะคะ มียังไง มาดูที่การปลูกผักในแปลงนะคะ ก็คือเป็นการปลูกพืชนะคะ เป็นการนำนำเมล็ดหน่อหัวนะคะ มาปลูกลงในดินหรือวัสดุอื่นเพื่อให้งอกหรือเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปได้นะคะ โดยการปลูกพืชให้ได้ผลผลิตดีนั้นนะคะ ต้องปลูกแล้วก็ดูแลรักษาตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะ เหมาะสมกับพืชแต่ละชนิดนะคะ จริงๆการปลูกพืชนะคะ ก็จะมีพื้นฐานที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าพืชแต่ละชนิดนะคะ เราก็ต้องไปดูลักษณะนะคะ ของพืชเช่นชอบน้ำไหม ชอบอากาศยังไงอะไรแบบเนี้ย เพื่อให้การปลูกนะคะ ได้ประสิทธิผลผลิตที่ดีนะคะ ในการปลูกนะคะ มาดูเลยนะคะ การปลูกต้นหอมนะคะ ก็คือ ต้นหอมนะคะ หรือหอมแบ่งนะคะ เป็นผักที่เรานิยมรับประทานนะคะ ส่วนต้น ส่วนของต้นแล้วก็ใบนะคะ ขยายพันธุ์โดยการใช้หัวนะคะ มาดูเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการปลูกนะ ดูจากรูปนักเรียนเดาได้ไหมคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในการปลูกหัวหอมนะคะ หรือต้นหอมนะคะ ก็คือต้องมีวัสดุนะคะ หนึ่งค่ะ เห็นชัดเจนก็คือต้นหัวหอมนั่นเอง หอมแดง จริงๆนอกจากเป็นต้นหอมอะไรก็ได้นะคะ อาจจะเป็นหอม อ่าเอามันเอาเป็นหัวหัวมาเลยนะคะ หอมทุกชนิดนะคะ หอมหอมใหญ่ หอมแดงนะคะ หอมต้นหอมเนี่ยก็มาจากหอมนะคะ ที่เป็นลักษณะหอมแบ่งนะคะ ลักษณะสีอาจจะมีหลายสี สีขาวสีแดงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็สามารถปลูกเป็นต้นหอมได้นะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับประเทศนะคะ ภูมิอากาศนะคะ จะทำให้ต้นนั้นเล็กหรือใหญ่นะคะ ก็อ่าอันนี้คือเป็นรูปตัวอย่างของหอมนะคะ หอมแดงก็สามารถปลูกเป็นต้นหอมได้เหมือนกันนะคะ หัวหอมนั่นเอง ต่อไปค่ะ สองนะคะ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนะคะ เป็นปุ๋ยเป็นอ่าเป็นคล้ายๆลักษณะของนำมาหมักนะคะ เพื่อให้มีคุณค่าทางสารอาหารนะคะนำไปปลูกต้นไม้ก็จะให้เจริญเติบโตนะคะ ได้ผลผลิตที่ดีค่ะ สามค่ะ จอบนะคะ เนื่องจากคุณครูสอนว่าเป็นการปลูกในแปลงนะคะ ก็ต้องมีจอบนะคะ ช่วยในการขุดหลุมนะคะ ขุดหลุม ขุดร่องนะคะ การพลิกหน้าดินนะคะ เพื่อทำให้อะไรคะ เพื่อให้แบบให้สารอาหารนะคะ ให้ดินนะคะ เหมาะแก่การเพาะปลูกนั่นเองนะคะ สี่ค่ะ สายยางนะคะ ในการใช้ในการรดน้ำนะคะ ห้าค่ะ คราดนะคะ ช่วยในการเรื่องของอะไรคะ คราดก็คือเกลี่ยหน้าดินนะคะ ให้มีความร่วนซุยนะคะ เหมาะกับการเพาะปลูกนะคะ ต่อไปค่ะ เสียมค่ะ อันนี้อาจจะใช้ในการขุดนะคะ อ่า ลงไปในร่องนะ ทำเป็นร่อง ทำเป็นหลุมนะคะ ที่ช่วยในการปลูกนั่นเองนะคะ อ่า ฟางแห้งนะคะ เจ็ดค่ะ ก็คือฟางแห้งนะคะ ไว้ปกคลุมคุมหน้าดินนะคะ ให้กับให้เกิดความชุ่มชื้นนะคะ เวลาเราปลูกพืชนะคะ เวลาเรารดน้ำต้นรดน้ำลงไปนะคะ ความชื้นก็จะไม่ระเหยออกไปรวดเร็วนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของความชื้นนั่นเองนะคะ ช่วยทำให้หน้าดินชุ่มชื้นตลอดเวลานะคะ ต่อไปแปดค่ะ พวกเศษซากใบไม้นะคะ คือเป็นปุ๋ยนั่นเอง เป็นปุ๋ยตามธรรมชาตินะคะ อ่า มาดูกันนะคะว่าขั้นตอนการปลูกต้นหอมนะคะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งค่ะ การเตรียมดินนะคะ ควรเตรียมแปลงกว้างนะคะ หนึ่งเมตรยาว สี่ถึงหก เมตรนะคะ โดยขุดดินและพลิกดินจากนั้นคลุกเคล้าเศษซากใบไม้นะคะ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักกับดินให้เข้ากันนะคะ ปรับแต่งหน้าดินให้เรียบนะคะ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วหมักทิ้งไว้ สี่ถึงเจ็ด วันนะคะ ขั้นแรกทำไมต้องทำอย่างนี้ เพราะว่า หนึ่ง การที่เราพลิกดินขึ้นมานะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ ในดินให้หมดไปนั่นเองนะคะ เพื่อที่บางครั้งมันจะมีพวกเชื้อรานะคะ ต่างๆทำให้ปลูกต้นไม้นะคะ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเรานั้นไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะคะ ก็จะมีการเนี่ยเอาขึ้นมาตากดินให้แห้งนะคะ แล้วก็ปรับหน้าดินให้ดีนะคะ เพื่อเหมาะกับการเพาะปลูกนะคะ แล้วก็หมัก อ่า รดน้ำแล้วหมักทิ้งไว้นะคะ คือทำให้ดินนั้นมีแร่ธาตุ มีสารอาหารที่พร้อมนะคะ เมื่อเราปลูกต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็จะได้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ วิธีการปลูกนะคะ ปลูกโดยใช้หัวนะคะ ตัดรากบางส่วนและปลายยอดออกนะคะ เมื่อแตกหน่อแล้วนำไปปลูกนะ ก็คือต้องดูว่า เมื่อตัดรากนะ แตกหน่อแล้วไปปลูกเนี่ย เอาหัวแม่มือนะคะ กดส่วนที่เป็นรากลงดินนะ อย่ากดให้หัว ให้หัวจมดินจนมิดนะคะ ดูระยะการปลูกด้วยนะคะ ว่า ระหว่างต้นเนี่ยก็จะห่างกันประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เมื่อเราอย่างเงี้ยเรา ทำจนทั่วแล้วนะคะ ก็ใช้ อะไรฟางนะคะ หรือหญ้า หญ้าหรือฟางแห้งนะคะ ก็ปิดคลุมดินไว้นะคะ แล้วก็หมั่นรดน้ำนะคะ นี่คือรูปนะคะ ตัวอย่างนะคะ ก็คือการคลุมดินนั่นเองนะคะ เอาหญ้าหรือฟางแห้งคลุมไว้ให้เกิดความชื้นนะคะ พอเรารดน้ำทุกวันทุกวันเนี่ย มันก็จะมีความชื้นอยู่ในดินสูง เพราะว่ามีหญ้าหรือฟางแห้งนะ ช่วยดูดซับความชื้นนะคะ ให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอนั่นเองนะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สาม การดูแลรักษานะคะ ก็ควรให้น้ำสม่ำเสมออย่างเพียงพอทุกวันนะคะ วันละสองครั้ง เช้าและเย็นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ควรจะมีการพรวนดินนะคะ แล้วก็กำจัดวัชพืชเป็นประจำนะคะ คอยเอาพวกวัชพืชออกนะคะ เพราะว่าบางทีวัชพืชนะถ้ามันมี มันก็จะไปแย่งอาหารสารอาหารจากต้นที่เราปลูกนั่นเองนะคะ คงต้องดูแลนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ ต่อไปค่ะ การเก็บเกี่ยวนะคะ ก็มาดูว่านะคะ ต้นหอมเนี่ยมีอายุการเก็บเกี่ยวนะคะ คือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วันนะคะ โดยเลือกเก็บเฉพาะต้นที่โตเต็มที่นะคะ แตกหน่อใหม่สีเขียวสดก่อนที่ปลายใบจะเหลืองนะคะ ด้วยการถอนขึ้นมาทั้งกอนะคะ สลัดดินที่ติดรากออกนะคะ ก็จุ่มเอาดินเอาเนี่ย ตัวรากเนี่ยจุ่มน้ำทำความสะอาด แต่ไม่ต้องล้างทั้งต้นนะคะ เอาแค่ส่วนที่เป็นรากจุ่มน้ำทำความสะอาดก็พอนะคะ ในการนำไปขายนะคะ ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูมาถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ก็วิธีการดูแลก็ปลูกนะ ดูแลรักษาก็ไม่ยากนะคะ สำหรับต้นหอมนะคะ อ่า มาดูขั้นประโยชน์กันดีกว่า ประโยชน์ของต้นหอมนะคะ คือต้นหอมเนี่ยนำมานะคะ ประกอบเป็นอาหารนะคะ แล้วก็รับประทานสดนะ โดยใช้เป็นผักเคียงที่ใช้โรยหน้านะคะ แล้วก็ตกแต่งอาหารหรือชูรสอาหารนะคะ ช่วยดับเรื่องของกลิ่นคาว แล้วก็เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยานะคะ ในการรักลดไข้รักษาแผลช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ยับยั้งนะคะ เส้นเลือดอุดตันนะ รวมทั้งแก้ผดผื่นนะคะ คันพวกผดผื่นคันต่างๆ แล้วก็ช่วยถอนพิษแมลงกัดต่อยได้ด้วยนะคะ ก็นิยมรับประทานกันนะคะ ก็อยู่ในเมนูหลายๆเมนูเลยนะคะ ต้นหอมปลูกไม่ยากนะคะ สามารถทำอาหารได้หลากหลายเหมือนกัน แล้วก็มีประโยชน์ทางยาด้วยนะคะ ก็ครูคิดว่านะคะ ความรู้นะคะ ในวันนี้นะคะ นักเรียนจะนำไปสามารถปรับเปลี่ยนนำมาใช้นะคะ ในการ ปลูกที่บ้านเราลองดูลองดูซินะคะ เดี๋ยวครูฝากเป็นการบ้านไว้ดีกว่าว่า หลังจากนักเรียนได้ความรู้แล้วลองไปเอาต้นหอมนะคะ มาปลูกดูว่าเออจะขึ้นไหมนะคะ ด้วยวิธีการที่ครูสอนไปนะคะ ก็จะได้ความรู้ไปแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ด้วยนะคะจบไปแล้วนะคะ ก็มาดูเรื่องของงานที่ครูนะคะ ท้ายบทเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะมาให้นักเรียนเขียนบันทึกนะคะ เรื่องการปลูกต้นหอมนะคะ พร้อมวาดภาพระบายสี ตอบคำถาม ห้า ข้อ มาดูว่าแต่ละข้อนะคะ อย่างหนึ่งผักที่ปลูกอ่าผักที่ปลูกคืออะไรคะ เราเรียนเรื่องอะไรคะ ต้นหอมนะคะ ปลูกโดยใช้อะไรคะ ต้นหอมเนี่ย เออ ปลูกโดยใช้อะไรนะคะ ต่อไปการเตรียมดิน การเตรียมดินใช้ยังไง วิธีการปลูกนะคะ คืออะไรนะการดูแลรักษา และอย่าลืมค่ะ ทุกครั้งที่ทำงานของครูวาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะ วาดองค์ประกอบให้ดีนะคะ แล้วก็เขียนมาให้ชัดเจนนะคะ ก็จะได้คะแนน แล้วก็นักเรียนก็จะได้ความรู้ แสดงว่าถ้านักเรียนเขียนเยอะนะคะ แล้วครูอ่านเข้าใจเนี่ย แสดงว่านักเรียนนะคะ ได้ความรู้จากการที่เรียนบทเรียน นี้นะคะ ไป อย่างดีนะคะ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจแล้วคุณครูก็ขอขอบคุณนะคะ คลิปการสอนนะคะ รูปภาพต่างๆที่ใช้ ในการทำคลิปนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ มีใน ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีรูปภาพเยอะมากเลยนะคะ บางทีเราอาจจะแบบได้มานะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับคนที่นำมาลงไว้เพื่อ ได้มาจัดทำสื่อการสอนชิ้นนี้ ก็หวังว่าสื่อการสอนชิ้นนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะคะ หรือผู้ที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ